สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเพจ อุ๊ชิตับบ่าวอีสานติดดินทุกท่านนะครับ วันนี้มาทอดประเหาะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ มาทอดประเหาะครับเป็นประเหาะไตรนินครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ของแซ่บ เมืองอีสานของบ้านเรานี่เองครับ อ่าพอดี อุ๊ชิตับบ่าวอีสานติดดินไปหาปลามาได้ครับ ไปหายิงปลามาได้ปลานิลไซส์สวยๆ ก็เลยกินไม่ทันครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยเอามาทำประเหาะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าปลาร้าครับปลาร้านี่ครับประเหาะนี่ครับกำลังทอดพุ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 ด นี่ครับ นี่ครับเตาก็จะเป็นเตาฟืนนี่แหละครับ เตาฟืนนี่ครับ เอาหิน นี่ครับ เอาหินมาทำนี่ครับ นี่นี่ครับ เป็นเตาฟืนนี่ครับพี่น้องมานี่มาดูนี่น้ำมันกำลังเดือดนี่ครับพุดพัดพุดพัดเอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับ ทอดประเหาะนี่ครับ ก็วิธีการทำประเหาะก็ไม่ยากครับ ก็ได้ปลามาทำขี้ปลาขูดเกล็ดขอดเกล็ดอะไรหมด ก็เอาไปสะเด็ดน้ำให้หมดครับ พี่น้องสะเด็ดน้ำให้หมดแล้วก็ทา ทาเกลือทาเกลือเยอะๆหน่อยครับทาเกลือเยอะๆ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 เลยเอ่ออย่าเสียดายเกลือครับ ถ้าเสียดายเกลือปลามันจะเสียครับ ทาหลายๆครับทาเยอะๆทาเจริญๆครับทาเกลือพูดทีเดียวสองสามภาษาเลย <laughs> นี่ครับ ทาเกลือเจริญๆทาเกลือเยอะๆเอาให้เอาให้มันเยอะๆเลยเอาให้มันมันเค็มไปเลยพี่น้อง นี่ครับ ทาจนทั่วจนหมดให้มันเข้าถึงเนื้อถึงซอกถึงในถึง <laughs> ตรงไหนให้มันถึงให้มันทั่วหมดอ่ะพี่น้องแล้วก็เอาไป หมักทิ้งไว้กลางคืนสักคืนหนึ่งใส่โลใส่ถุงใส่อะไรก็ได้ครับอ่าพอรุ่งเช้ามาก็เอาปลานี่แหละ นี่ครับ อ่า อ่าอ่าอีกขั้นตอนหนึ่งก็เอา
ไม่
ข้าวคั่ว
เออ
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วน้อยอีก
เอาข้าวคั่วมาใส่เอาข้าวคั่วมาใส่ อ่า ขั้นตอนต่อไปก็เอาข้าวคั่วมาใส่ใส่ให้มันทั่วปลาแล้วเอาไปหมักไว้ในโหลในอะไรประมาณสักสองคืนแล้วเอามาทอด
สอง สามวันก็ได้
นี่ครับสองคืนสามวันนี่ครับ
นั่นแหละจะขึ้นส้ม
นี่ครับมันจะสวยงามมืออร่อยมากพี่น้องเอ้ยแต่ใครได้กินนี่ นี่ครับก็เป็นวิธีการเอ่อ อ่าเป็น ถนอมอาหารชนิดหนึ่งเนาะนี่ครับแต่บ้านผมเรียกเขาเรียกว่า ประเหาะบางคนเรียกว่าประอ้ออะไรอีกฮะ
บอ
ประอ้อครับนี่ครับใส่ข้าวคั่วอื้อแซ่บถ้าใครได้กินแล้วอือเนี่ยถ้ามีหัวหอมพี่น้องใส่หัวหอมตอนทอดออกมานะซอยซอยหัวหอมใส่ซอยพริกอ่อนใส่
เออ ตอน
อือแล้วก็
มันสุก
มี
ตอนได้ที่แล้วก็ใส่หัวหัวหอม
บัก อืม ใส่มะนาวหน่อยนึง
เอาพริกดูสิเดี๋ยวไหม้นะ
พริกเปรี้ยวครับพริกเปรี้ยวนี่แม่ <laughs> คุณแม่มายืน
นี่ นี่ใครในหาตาโนเจ
อืม คุณแม่มายืนเชียร์อยู่ข้างๆครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> คุณแม่มายืนเชียร์เลยครับ ดูครับ
หอม
โอ้ยดูไม้เท้าครับทั้งมีทั้งยาครับพี่น้องเอ้ยดูนี่ <laughs> ยาก็ทุ่งหนึ่งไม้เท้าก็ดูนะดูไม้เท้าโอ้
สองข้างเลยให้มันยัน
บาด ดีครับ <laughs> นั่นนั่นแหละครับดูดูดูพี่น้อง
ข้างนี้ยันข้างนี้ ไม่ไม่ล้ม ค่อยๆเดิน
<laughs> นี่แหละความจริงของชีวิตพี่น้องเอ้ยไม่มีใครหนีพ้นครับไม่เอาบางปนไม่มีใครหนีพ้นครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่มันเกือบอยู่ในเต็กโล
นี่ ยางเกือบเปรียวเกือบเปรียวนี่หือทอดประเหาะอร่อยมากๆเลยก็อย่าลืมครับมาติดตามเพจอุ๊ชิตับบ่าวอีสานติดดินแล้วก็ YouTube เนาะผมก็มีช่อง YouTube ของผมด้วยอุ๊ชิตับ Channel ครับมาติดตามกันรายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละความเป็นอยู่ของอุ๊ชิตับก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับหาอยู่หากินนี่แหละครับง่ายๆอยู่ใช้ชีวิตบ้านๆนี่ครับเตาฟืนเตาไฟนี่ครับ เอาหินนี่มาทำนี่ง่ายๆนี่พี่น้องนี่ครับโอ้บรรยากาศนี่นี่แหละบรรยากาศความเป็นจริงของชีวิตบ้านนอกเราเนาะบ้านนอกคอกนานี่ครับ โอเคครับกระผม นี่วันนี้ก็ให้มาถ่ายออเดิร์ฟให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเดี๋ยวก็จะขออนุญาตลา ไม่เอาบางปูนลาท่านผู้ชมไปก่อนเฮ้ยนี่พี่น้องกลับแล้วกลับแล้วกลับนี่ไม่ใช่กลับไปกรุงเทพนะกลับปลา <laughs> ดีพี่น้องเอ้ยนี่ครับมันก็จะเหลืองอารามอารามอย่างนี้อร่อยเหาะสวยงามมากเออนี่ครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตกลับปลาก่อนเออดูเนื้อปลาที่นี่เนื้อมันจะออกสีแดงๆสีชมพูชมพูเนี่ยก็คือแสดงว่ามันออกส้มแล้วพี่น้อง ออกส้มก็คือแซ่บโอ้ขออนุญาต โอ้โอ้ทุลักทุเลครับพี่น้องนี่ครับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือ ทัพพีเออ นี่ครับพี่น้องเอ้ยของแซ่บของมักของมวล ผู้ใดอยากกินก็ทักเข้ามาเด้อ <laughs> นี่ครับเหลืองอารามสวยงามตามท้องเรื่องโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไม่เอาบางปนลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อวันนี้นี่ครับมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟ เดี๋ยววิธีการทำจะมีโอกาสสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ดูเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับนี่ครับ <laughs>